ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้มีราคามาฝากพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมจะกระชับให้มากที่สุดนะครับเพราะว่ามีหลายๆท่านนะครับผู้ติดตามเข้ามาใหม่อย่างต่อเนื่องนะครับก็ต้องละเอียดนิดนึงนะครับต่อไปนี้การทำงานของyutthapong Chanal ก็เน้นย้ำนะครับขอให้ทำงานกันให้ละเอียดนะครับจะไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดนะครับอันนี้เป็นแนวทางนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็ต้องย้ำกันอีกทีหากผิดพลาดประการใดทางเราก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ทำให้ดีที่สุดนะครับผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้มีหมอนทองนะครับวันนี้ AB เนี่ยนะครับหลายลงหลายเจ้าเปิดมาบางเจ้าเปิด125 130 135นะครับ2ถึง6กิโลกรัมนี่คือ AB นะครับ เกรด C อยู่ที่90ถึง95นะครับผม เกรด D อยู่ที่85นะครับ 1.2 ถึง 1.9 กิโลกรัม ABC วันนี้เห็นมี125 130นะครับ ส่วนชะนี ABC นะครับอยู่ที่95นะครับ2ถึง5กิโลกรัมนะครับเกรด C อยู่ที่70พวงมณี ABC 135นะครับผม135นะครับ 1.5 ถึง 5 กิโลกรัมเกรด D อยู่ที่90นะครับ 1.2 ถึง 1.4 กิโลกรัมส่วนกระดุมวันนี้ AB อยู่ที่100นะครับเกรด C อยู่ที่70ครับเกรด D อยู่ที่55นะครับผมไวไปหรือเปล่านะครับลองกลับไปฟังอีกครั้งหนึ่งได้นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้มาสั้นๆนะครับขอเพียง เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับจะได้ทราบราคาเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับผมไม่ได้ เก่งอะไรนะครับเพียงแต่หาข้อมูลนะครับแล้วก็มีการผ่านลงต่างๆนะครับเห็นราคาก็หยิบมาฝากเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้ทุกท่านนะครับบางท่านก็รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนท่านที่ยังไม่ทราบผมหวังว่าจะเป็นข้อมูลที่ดีให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับในการค้าขายกันต่อไปนะครับหวังเพียงแค่เป็นกำลังใจขอบคุณทุกท่านนะครับผมเองyutthapong Chanal และทีมงานขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีทุกท่านนะครับ